สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแอดหอมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาบอก trick ของการ boost นะครับ แล้วก็ นั่นแหละก็คือบอก trick ของการ boost นะครับ จริงๆมันไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ก็แค่ ดูคีย์บอร์ดอันนะ Shift A S D Space Bar คลิกซ้าย โอเค อันนี้คือ trick เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะบอกฉบับเต็มๆให้เลยก็คือก่อนอื่นเนี่ย ถ้าใครยังไม่เคยเข้าประเทศมาแล้วต่อยใครเลยเราต้องถีบไอ้ตัวนี้ทีหนึ่งนะ ถีบไอ้คนที่จะ boost อ่ะ แบบนี้แอดถีบไม่ได้ อ่ะล็อกได้แล้ว เราต้องล็อกด้วยนะ แล้วก็ถีบเขาทีหนึ่ง มันจะไม่ได้แฮะ นี่ถีบได้แล้วใช่ไหม ทีนี้มาทำตามที่แอดบอกกัน Shift A S D Space Bar คลิกซ้าย ถีบ อ้าว ไม่ใช่ เอาใหม่ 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 ต้องกดเร็วๆหน่อยนะครับ Shift A D Space Bar คลิกซ้าย นี่ โอเค เอาใหม่อีกรอบนึงครับ Shift A D Space Bar คลิกซ้าย นี่ อ่ะ ได้นะครับ ต้องคลิกขวาไว้ตลอดนะ ถ้าเราจะ boost เขาอะแล้วสำหรับ ถ้าเรา boost bot จนชินแล้วเนี่ย เราก็ลองไป boost คนก่อนละกัน ฮัลโหล เอาอีกรอบนึง เดี๋ยวให้ไป2กล่อง เพราะว่ามันต้อง2รอบ โอเค อ่ะ เราต้องถีบเขาก่อนนะครับ ถีบเขาทีหนึ่งโอเค boost ปั๊มอีกรอบนึงครับ สมมติว่าเขาใช้สองอันนะ Shift A D ปึ๊บ แล้วก็อีโม นี่ เห็นปะมันจะช้านิดนึงครับ แต่มัน 100% แน่นอน แล้ว มันจะมี trick อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนเราโดน boost อ่ะ
ลุงลุงขอเล่น
เราต้องรีบปล่อยคลิกขวาแล้วกดคลิกขวาใหม่นะ เพื่อไม่ให้โดนอีโม100แบบเมื่อกี้นะครับผม ก็ไม่มีตัวอย่างให้ดูเพราะว่าในประเทศนี้ยังใคร ยังมียังเขาเรียกอะไรยังมีคนทำได้น้อยนะครับ ก็เลยให้ตัวอย่างดูไม่ได้เรื่องของการโดน boost นะครับ ว่าเราต้องทำยังไง ก็คือเบื้องต้นก็นั่นแหละอย่างที่บอก คลิกขวาล็อกตัวไว้ก่อนนะครับ Shift A D Space Bar คลิกซ้าย Shift A D Space Bar คลิกซ้าย แต่มันต้องถีบก่อนไง อันดับแรกปึ๊บ Shift A D Space Bar คลิกซ้าย boost แล้วครับ เรียบร้อยครับ เจอกันนะครับผม ขอบคุณครับ
ยอมเก่งอีกแล้วเก่งจริงๆ คนอะไรไม่เก่งอย่างเงี้ยยอมหมดแล้วพูดจริงๆ ไม่เคยเจอเลยคนแบบเนี้ยเรื่องนั้นก็ไม่ยอมจะเรื่องอะไรไม่ยอมไม่ยอม เป็นกูที่ต้องยอมต้องบอกเลยว่ามึงเก่งจริงๆ
อย่างตึงเลยครับพี่ อย่างตึงเลยครับพี่ชายโคตรเท่เลยครับพี่โคตรเท่เลยครับพี่ชายแหม่ดึงเลยนะพี่แหม่ดึงเลยนะพี่ชาย
โคตรเท่เลยครับพี่ชนะไปเลยสัส